ก็จะมีจุดจอดรถนะครับรวมกันทั้งหมด แปด จุดจอด นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นและลงตามจุดจอดที่กำหนดไว้ได้ทั้ง แปด จุด แต่รถจะไม่ได้จอดรอรับ กรณีที่นักท่องเที่ยวลงบริเวณจุดจอดนะครับ แต่จะมีรถคันใหม่ออกจากสถานีหลักเพื่อไปรับนักท่องเที่ยวตามจุดจอดทั้ง แปด จุดในทุกๆ สิบห้า นาทีนะครับ
เราจะลงไหมเนี่ย
อ่าอันนี้ลงไม่ได้นะครับ
ลงแล้วเนาะ
จริงๆแล้วลงไม่ได้ ถ้าลงแล้วมันจะยากต่อการเอารถมารับนะครับ ซึ่งได้อันนี้ได้รับแจ้งมาว่าต้องวน ใช่ครับ เราจะไม่สามารถจอดรับแล้วก็จอด ส่งให้นักท่องเที่ยวลงได้เลยครับ
ของเรารอบเหมา วนไปเลยใช่ไหม
บริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทางเข้าโซนที่หนึ่งนะครับ เป็นโซนเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า บริเวณนี้เป็นการน้อมนำเอาแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าตลอดระยะเวลาเจ็ดทศวรรษที่พระองค์ทรงครองราชย์นำมาจัดเป็นนิทรรศการจากหน่วยงานจากทั้งภาครัฐและเอกชน บริเวณทางด้านซ้ายมือจะเป็นสวนจากธนาคารกรุงไทยนะครับ เป็นการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการรณรงค์ลดการใช้พลังงาน และส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนนะครับ ส่วนบริเวณสองข้างทางริมถนน อันนี้คือต้นกาสะลองนะครับ กาสะลองจะมีอีกหนึ่งชื่อที่คนส่วนใหญ่จะเรียกและรู้จักกันในนามของต้นปีบ กาสะลองซอปีบเป็นพันไม้ที่มีสรรพคุณของดอกเป็นสมุนไพรนะครับ คนไทยโบราณจะนิยมนำเอาดอกปีบไปตากแดดให้แห้ง หลังจากนั้นก็จะเอาไปพันเป็นมวนยาสูบ สูบเพื่อบรรเทาอาการหอบหืดนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผู้ป่วยอาการหอบหืดทุเลาลงไปแล้ว ผมว่าเขาอาจจะเป็นมะเร็งต่อก็ได้ จะเพิ่งเอาไปทำตามเดี๋ยวผมรู้สึกผิดนะครับ จริงๆแล้ว
กำลังจะไปแนะนำ
จริงๆแล้วนะครับควรจะดอกปีบเนี่ยมีสรรพคุณทางการแพทย์แผนไทยในการขยายหลอดลมนะครับ แต่ทางที่ดีควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนทุกครั้งก่อนนำไปใช้งานจริง เพราะว่าโลกมันจะมีสองด้านเสมอนะครับ มีคุณวันนี้ก็อาจจะมีโทษวันหน้าก็เป็นได้ ขวามือนะครับจะเป็นสวนจาก ซี พี เครือเจริญโภคภัณฑ์ บริเวณด้านในเป็นการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กนักเรียนในถิ่นทุรกันดารนะครับ ส่วนบริเวณด้านนอกมีกิจกรรมพิเศษต้อนรับวาเลนไทน์เป็นการสาธิตการรดน้ำต้นไม้โดยวิธีการใช้สายยาง
แบบนี้ที่บ้านก็มีค่ะ
ที่ที่บ้านมันที่บ้านมันมันไม่เป็นที่ลาดแบบนี้นะครับ
ที่บ้าน
ไอรินเดแอมกำเลย ไอริน
โชเฟอร์ทิ้งรถไปแล้ว
ไอริน ฮิว
เราสะดุ้งไหมมีสะดุ้งไหม
ซูเปอร์หาย
โชเฟอร์หายไงฮะเรามีมีมี
นี่เหรอ ซูเปอร์ง่วงเล่าอ่ะ
มันเปลี่ยนชื่อเป็นคนจีนมันต้องเปลี่ยนชื่อเป็น
อ๋อ
หวัง หวังยี่ปัว
โอเค อ๋อ ง่วงง่าหอมเต้าไห อ๋ออันนี้อันนี้คนขับรถก็เป็นคนจีนนะชื่อหอมเต้าไหครับ ชื่อชื่อเชียงเลยครับ
เปลี่ยนชื่อจีนอ่ะ คนจีนฟังบ่ออกอีกกับว่าไหนเพิ่นว่าติกะ
ถัดมานะครับด้านขวามือตรงนี้จะเป็นสวนไม้ผลนะครับ
เออเนาะแต่จีนมันจะมีหลายหลาย
เป็นแปลงกลาเอ่อเป็นแปลงสาธิตการตัดแต่งไม้ผลให้เป็นทรงประณีตก็คือจะไม่ให้สูงและไม่ให้เตี้ยจนเกินไป วัตถุประสงค์หลักของการตัดแต่งทรงประเภทนี้ก็คือจะช่วยให้ง่ายต่อการเก็บเกี่ยวและการดูแลรักษานะครับ
เล็กไปถึงมีด
ด้านขวามือก็จะมีทั้งมะม่วงอะโวคาโดโกโก้มังคุดและมัลเบอรี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยควรจะมีเอ่อควรจะมีองค์ความรู้นะครับเกี่ยวกับการดัดและการตัดแต่งไว้ด้วยนะครับ
ฟันอย่างเดียวอ่ะ
ไม่เช่นนั้นมันจะเหลือแต่ตอนะครับ มันจะมีวิธีการดูกิ่งนับก้านนับใบอันนี้เราจะตัดแต่งหลังจากที่เขาออกผลแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ฟันทิ้งเลยค่ะถ้าไม่ออกผล
ถ้ายังไม่ออกผลนะครับแล้วเราไปตัดมันเนี่ยมันจะ มันจะตายนะครับ
มันไม่ออกผลฟันกว้างเลยค่ะ
ถัดมาด้านขวานะครับอันนี้จะเป็นสวนองุ่นไซมัสแคทนะครับ
นานไม่ได้มาหันสักหน่วย
ด้านขวา มันออกไปแล้วนะครับ ชิมได้นะครับใบมันนะครับ ชิมใบมันได้นะครับ
และใบ
ส่วนไอ้ตัวเหลืองๆด้านขวานี่เป็นผึ้งนะครับไม่ใช่ปลวกนะครับ ถัดมาด้านซ้ายมือจะเป็นจุดจอดที่สาม Bug World Bug World โลกแห่งแมลงแต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการก่อสร้างตัวอาคารด้านหลังจึงไม่สามารถเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวได้ชั่วคราวนะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้านะครับอันนี้จะเป็นทางเข้าสู่โซนที่สองซึ่งเป็นโซนศิลปะและวัฒนธรรม เป็นโซนที่รวบรวมความโดดเด่นทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมจาก ยี่สิบสอง ประเทศนำมาจัดแสดงทั้งหมด ยี่สิบสาม สวน บริเวณทางด้านซ้ายมือจะเป็นสวนจากสปปลาวพื้นบ้านของเรานะครับอันนี้เป็นการจำลองมหาวิหารวัดเชียงทองตั้งอยู่ที่เมืองหลวงพระบางซึ่งปัจจุบันขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถัดมาด้านขวามือเป็นสวนสไตล์ชวาบาหลีนะครับ อันนี้เป็นการจำลองบุโรพุทโธศาสนสถานสำคัญของอินโดนีเซีย ส่วนด้านซ้ายเนี่ยครับเป็นสวนจากประเทศอินเดียบริเวณด้านในก็จะมีการจัดแสดงการจำลองนะครับ อนุสรณ์สถานแห่งความรักทัชมหาลด้านซ้ายนะครับ มีความเชื่อสำหรับนักท่องเที่ยวบางกลุ่มเชื่อกันว่าคู่รักคู่ไหนที่มีโอกาสได้มาขอพรกับองค์ทัชมาฮาลด้านซ้ายมือนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เลิกกันทุกคู่เลยนะครับ อันนี้ผมฟังเขาเล่ามาอีกทีเหมือนกันนะ ส่วนถัดมานะครับด้านซ้ายมือสวนจากประเทศเนปาล ด้านในมีการจำลองยอดเขาเอเวอเรสต์และก็สวนลุมพินีวันนะครับส่วนบริเวณทางด้านขวามือจะเป็นสวนจากประเทศเบลเยียม เป็นการจำลองสัญลักษณ์ของเบลเยียมที่เป็นลักษณะรูปก้นหอยจำลองขึ้นมาจากเปลือกไม้และต้นสับปะรดสี บริเวณนี้จะเป็นจุดจอดจุดที่สี่สวนนานาชาติมันเข้าได้นะเข้าได้ทุกจุดเลยนะครับ เข้าได้ทุกสวนด้วยนะครับ แต่ว่าเราไม่อนุญาตให้ลงในรอบนี้เฉยๆนะครับ อาจจะต้องเดินมาเองนะครับหลังจากนั้น ด้านขวานะครับอันนี้เป็นสวนจากภูฏานนะครับ ภูฏานก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่รับเอาอิทธิพลทางด้านศาสนาและวัฒนธรรมส่วนใหญ่มาจากประเทศทิเบต ส่วนบริเวณทางด้านซ้ายมือเป็นสวนจากกัมพูชา บริเวณด้านในมีการจำลองนครวัดและประตูนางอัปสรมรดกโลกอันเก่าแก่ที่ควรค่าแก่การรักษาไว้ด้านใน ส่วนบริเวณทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นสวนประจำเมืองฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้ด้านในซากุระกำลังบานเลยนะครับ
ซากุระเริ่มจะซีดแล้วค่ะ
มันบานมาปีครึ่งแล้วนะครับ มันไม่ใช่ของปลอมนะมันเป็นของจำลองเฉยๆนะครับ
สีมันเริ่มซีด
ถัดมาด้านขวามือเป็นสวนจากประเทศจีนจงกัวถังเหวียน เป็นการจำลองสถาปัตยกรรมในสมัยราชวงศ์ถังนะครับจะมีทั้งโรงเตี๊ยมและก็หอเก๋ง
คนจีนจะว่าในร้าน
เป็นราชวงศ์ถังเป็นช่วงยุคที่ พระพุทธศาสนานะครับ รุ่งเรืองและเฟื่องฟูที่สุดในประเทศจีนสมัยนั้น ส่วนบริเวณทางด้านขวามือเป็นสวนจากประเทศเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์ดินแดนแห่งกังหันลมและก็รองเท้าเกือกไม้ ด้านขวามือก็จะมีวัวตัวนึงกินหญ้ามาสามเดือนแล้วยังไม่อิ่มเลยนะครับ น่าจะเป็นที่มาของคำว่างูหัวไม่ขึ้นแบบนี้ ถัดมาด้านซ้ายมือจะเป็นจุดจอดที่ห้าหอคำหลวงนะครับ หอคำหลวงนะครับอันนี้เป็นจุดจอดไฮไลท์เลยด้านบนเนี่ยจะมีการ จัดแสดงจิตรกรรมฝาผนังการลงรักปิดทองกำมะลอซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้ปวงชนชาวไทยตลอดระยะเวลาเจ็ดทศวรรษแห่งการครองราชย์ ซึ่งบริเวณด้านในก็จะมีต้นพระบรมโพธิสมภารนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีจำนวนใบตรงตามจำนวนวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงครองราชย์ด้วยนะครับ ซึ่งหอคำหลวงนะครับหลังที่ใช้งานจริงๆปัจจุบันมีอายุสองร้อยกว่าปีแล้ว ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดพันเต่าสี่แยกกลางเมืองเชียงใหม่เส้นทางที่ใช้ในการจัดงานถนนคนเดินวันอาทิตย์ติดกับวัดเจดีย์หลวงนะครับ ซึ่งหอคำหลวงหลังด้านซ้ายมือขนาดจะใหญ่กว่าของจริงนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือนี้ถอดแบบประยุกต์มาจากอุโบสถวัดอินทราวาสหรือว่าวัดต้นเกวนนะครับเป็นวัดที่อนุรักษ์ความเป็นศิลปะของล้านนาไทยมายาวนานกว่าห้าร้อยปีอีกทั้งยังเคยใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำละครเรื่องกลิ่นกาสลองด้วยนะครับ
ตอนแรกจะยกไปปลูกที่โรงเรียนสามต้น
ส่วนด้านซ้ายมือนะครับอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งด้านของหอคำหลวงด้านนี้เคยถูกใช้เป็นฉากของละครเรื่องเพลิงพระนางด้วยนะครับ น่าจะเป็นฉากที่ว่าใส่เสลียงลงไปอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับพอดีไม่เคยดูนะครับแต่ว่าผอ.เล่าให้ฟังนะครับผอ.ติดละคร
นินทานะคะ เดี๋ยวหักสิบเปอร์เซ็นต์
ถัดมานะครับด้านขวามือนะครับอันนี้จะเป็นแปลงปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับก็จะมีต้นโรงผึ้งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบ
สิบเปอร์เซ็นต์
เขาจะออกดอกช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับกรกฎาคมเป็นช่วงเดือนที่ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงพระสมภพนะครับ ส่วนต้นไม้ประจำรัชกาลที่เก้าจะเป็นต้น ราชพฤกษ์นะครับ ส่วนบริเวณทางด้านซ้ายมือจะเป็นอาคารบ้านไม้เรือนไทยสี่ภาค หลังด้านซ้ายมือหลังแรกเป็นบ้านไม้เรือนไทยภาคเหนือนะครับ ถัดมาเป็นภาคอีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือ
กลมๆบ่เนาะ
และถัดมาด้านซ้ายมือก็จะเป็นของภาคใต้นะครับ ภาคใต้
ภาคใต้เตรียมหนีน้ำท่วม
แต่ละหลังก็จะมีรูปทรงแตกต่างกันออกไปตามลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศของแต่ละภูมิภาคนะครับ อย่างเช่นภาคใต้เนี่ยเขาต้องเจอกับพายุลมแรงก็จะมีผนังมิดชิดทั้งสี่ด้าน ป้องกันลมนะครับ แตกต่างจากภาคเหนือและภาคอีสานที่จะมีผนังบ้านด้านใดด้านหนึ่งโล่งๆปลูกเปิดไว้เพื่อรับลมนะครับ แต่ว่าทุกหลังที่เหมือนกันคือวิธีการก่อสร้างไม่มีการใช้ตะปูนะครับ ลองสังเกตดูบริเวณหัวเสาด้านซ้ายจะมีลิ่มไม้ตอกสลักตัวบ้านยึดติดกับฐานราก เป็นการก่อสร้างแบบการตอกลิ่มสลักไม้ เมื่อวานน้องๆโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนหนึ่งผ่านจุดนี้เลยลองถามว่าถ้าไม่ใช้ตะปูก่อสร้างจะใช้อะไรก่อสร้างนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ของน้องๆที่อยู่บนรถตอบพร้อมเพรียงกันว่ากาวลาเท็กซ์ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับ แต่ว่าน้องเขาจินตนาการไปไกลจังเลยนะครับ ส่วนด้านขวามือเนี่ยอันนี้จะเป็นการปลูกต้นไม้ประจำจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของไทย จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ต้น แต่ละต้นปลูกตามพิกัดจังหวัดที่ระบุไว้บนแผนที่ประเทศไทยด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากมองมุมสูงจะเห็นเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งต้นไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ของเราก็คือต้นทองกวาว อันนี้จริงๆแล้วผมก็เพิ่งมารู้ตอนที่มาทำงานที่นี่เหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนนี้คิดว่าเป็นต้นผ้าป่ากับต้นกฐินนะครับ ขวามือเป็นสวนบอนไซ หกสิบ สายพันธุ์ไม้ที่นิยมนำมาเลี้ยงเป็นบอนไซจะอยู่ด้านใน จะมีทั้งต้นโพต้นไทรต้นมะขามต้นเฟื่องฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นบอนไซไม่ได้เป็นชื่อสายพันธุ์ไม้ แต่เป็นการเรียกลักษณะการนำเอาไม้ยืนต้นมาปลูกในกระถางและเลี้ยงโดยวิธีการดัดและการตัดแต่ง ด้านซ้ายมือเป็นลานราชพฤกษ์ลึกเข้าไปด้านในเป็นลานราชรักบาทลานทางขึ้นหอคำหลวง จากจุดนี้ท่านนักท่องเที่ยวลองสังเกตดูบริเวณปลายยอดหลังคาหอคำก็จะเห็นว่ามีพิกัดนะครับตรงเกษียณพระที่อยู่บนยอดดอยเลย บนยอดดอยเลยนะครับ เอาน้องนั่งลงด้วยนะครับ ด้านหลังนั่งลงด้วยนะครับ
ผมอยากจะลง อยากจะลง
ด้านซ้ายมือจะเป็นลาน
เขาเขาลงแล้วเขาจะลงนะเขาบอก
สวนแกนกลางนะครับ เป็นสวนสไตล์อังกฤษ บริเวณกลางสวนจะมีร้านกาแฟ เอช อาร์ ดี ไอ Cafe เป็นร้านกาแฟที่รวบรวมเมล็ดพันธุ์กาแฟไว้ได้ในร้านทั้งหมด เจ็ด สายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์ก็ปลูกมาจาก เจ็ด ยอดดอยผลผลิตทั้งหมดเป็นของโครงการหลวงนะครับ ท่านที่ชื่นชอบในกลิ่นและรสชาติของกาแฟผมอยากจะขอเรียนแนะนำในในวันนี้ก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้วยังไงลองหาโอกาสเข้าไปชิมให้ครบทั้งเจ็ดสายพันธุ์ไปเลยนะครับ รับรองว่าเดินทั้งคืนนะครับไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว
คืนนี้ไม่ต้องถึงตีสาม
และก็จุดนี้จะเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางนะครับขอให้ทุกท่านสำรวจสัมภาระ
เซลค่ะ
และสิ่งของมีค่าก่อนลงจากรถด้วยทุกครั้งนะครับ
ครูสุนีจะไปอีกรอบไหมคะ
ช่วงนี้อากาศที่เชียงใหม่เปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงดูแลสุขภาพให้ดีทุกท่านด้วยนะครับถึงผมไม่ได้เป็นหมอแต่ผมก็เป็นห่วง
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพถึงที่หมายโดยปลอดภัยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะไปตามหาร้านกาแฟกันเถอะ
ขอบคุณครับร้านกาแฟอยู่ด้านซ้ายนะครับจะมีป้ายป้ายอยู่นะครับสามารถลัดลัดไปได้เลยนะครับ
都都出来了吗？那个一个坐个坐一个车绕一圈，嗯，然后吃饭，然后吃饭你们啊吃好了，如果有时间我带你们上山，他们也是可以去上山岗走一个小时，呃，或待在。